ต่อกันในคลิปที่2ของผมก็คือเราจะทำกังหันกัน กังหันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะในการทำของในบ้าน ต้องทำเป็นชิ้นแรกนะครับ เอาละเราต้องทำเครื่องกลึงกันก่อนนะครับผม เครื่องกลึงใช้ไม้รออัน เราครับไม้รออันมานะฮะ แล้วก็เอาไปครับ เครื่องกลึงนะครับผม เครื่องกลึงจะต้องใช้อะไรเพิ่มดูก่อน ใช้ฟางเฟืองใหญ่ฟางเฟืองเล็ก แล้วก็ใบเลื่อยทรงกลม ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราเคยทำมาแล้วเนาะ ก็จะใช้วัสดุเหล็กหลอมและใช้เหล็กในการคราฟต่อ โอเค ตอนนี้เราทำเครื่องกลึงได้แล้วครับผม รอไป 16 นาที ต่อไปครับผมเราจะใช้เครื่องกลึงเนี่ยแหละที่เราคราฟได้มาเนาะ เพื่อจะทำคราฟ นี่เลยครับผมนะ ก็คือกังหันน้ำนะครับผมก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำเป็นชิ้นแรก ซี่ปยางมีแล้ว เดี๋ยวเราทำตะปูนะฮะ ง่ายสุดละ ทำตะปูกันก่อนครับ ก็ใช้วัสดุที่ วัสดุเหล็กหลอมเนาะ โอเค ทำให้ได้ครบทั้งหมดนะครับผม อันนี้คือเราก็เคยทำมาแล้ว โอเค หลังจากที่เราได้ตะปูมาแล้ว เราจะทำตัวขับเคลื่อนกันต่อ ซึ่งตัวขับเคลื่อนจะต้องใช้เพลาไม้ เฟืองไม้กลาง ซีกไม้รออัน แล้วก็ป่านถัก เราทำอย่างอื่นกันก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำป่านถัก ต่อไปป่านถักจะต้องทำเครื่องปั่นด้ายกันก่อนผมไปที่โต๊ะทำงาน แล้วก็ทำเครื่องปั่นด้ายครับผมมันชื่อว่าปั่นด้ายเฉยๆนะฮะ ใช้ซีกไม้รออันนะครับผมกับเพลาไม้ครับผม หลังจากที่เราได้เครื่องปั่นด้ายมาแล้วเนี่ย เราจะทำป่านเส้นนะครับ โดยใช้หญ้าฮอปที่เราไป drop จากหญ้าเลื้อยมานะฮะ เสร็จแล้วเอาป่านเส้นเนี่ยเอามาครับ เพื่อจะได้ป่านถักอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ป่านผักมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับไปทำเครื่องอีกทีหนึ่งกังหัน นะฮะ ตัวขับเคลื่อนเราก็จะมีของครบละขาดแต่เพลาไม้ ซึ่งเพลาไม้ก็กดจิ้มไปก็ใช้ไม้เราอันเหมือนเดิม แค่นี้เราก็จะมีตัวขับเคลื่อนแล้วครับผมครับ ตัวขับเคลื่อนไป 10 นาที ต่อไปเป็นชุดฟันเฟืองแล้วก็น้ำยาสูญญากาศครับผม เราจะทำชุดฟันเฟืองกันก่อน จะต้องทำชุดเครื่องมือกันก่อนนะฮะ ในส่วนของชุดเครื่องมือต้องใช้วัสดุเหล็กกล้านะครับผม อันนี้เราเคยทำแล้วนะ เราก็จะเร่งๆไปเลยแล้วกันครับ หลังจากที่เราสร้างชุดเครื่องมือเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่ที่โต๊ะทำงานเหมือนเดิมนะฮะ เอาละ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ แค่นี้เราจะทำชุดฟันเฟืองได้แล้วนะครับ เอาละ ในส่วนของชุดฟันเฟืองเนี่ย นะฮะ เราก็มาที่แท่นกลึงกันก่อน แล้วก็ไปที่กังหันน้ำ ก็จะชี้ไปที่ชุดฟันเฟืองได้นะฮะ ชุดฟันเฟืองพวกนี้จะใช้ไม้นะครับผมเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นน้ำมันหล่อลื่นครับ โอเค ผมกลับไปนอนนะฮะ 1 คืนครับ <laughs> รู้แล้วยังว่าทำไมไม่มีคนอ่าน คนทำคลิปประเภทนี้ มันเหนื่อย <laughs> เอาโอเค นะครับผม เอาละ เราถึงไหนแล้ววะ ชุดฟันเฟืองใช่ไหม ตอนนี้เหลือแค่ลูกลอกกับน้ำมันลื่นเนาะ น้ำมันหล่อลื่นนะฮะ กดลูกลอกใช้วัสดุเหล็กกล้า วัสดุเหล็กกล้าใช้ไอ้นี่ โอ้ย โอเค ทำฐานไม้ก่อนอันนึง โอเค ทำฐานเสร็จไปอันนึง อันที่2ต่อ โอเค ไปถึงไหนแล้วนะ กังหันใช่ไหม ชุดฟางเฟือง ลูกลอก วัสดุเหล็กกล้า เราต้องทำเบิ้ล โอเค งั้นก็ต้องทำฐานเพิ่มอีก2อัน โอเคครับ ไปต่อ ต่อไป อันต่อไป ฐานไม้ มา ได้ฐานไม้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วไป จำไม่ได้แล้วอ่ะ มันใช้เวลาหยุดนานเนาะใช้ฟันเฟือง2อัน ทุกอย่างก็ต้องใช้2หมด ฟังเฟืองกลางต้องมี2อัน โอเค โอเค นะฮะ เสร็จไปอีก1ชิ้น มาที่กังหันชุดฟันเฟือง ชุดฟันเฟืองนั้นไม่ต้องใช้2อันเนาะ ก็ต้องเบิ้ล2ฟันเฟืองเล็กต้องมี8โอเค มา ไปต่อที่กังหัน <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของลูกรอกโลหะ ใช้2อันเนาะ เอาวัสดุเหล็กกล้าอีกแล้วเหรอ ชิปหายแล้ว ตอนนี้ ใช้2อันใช่ไหม มาว่ะ อันเนี้ยต้องใช้เหล็กหลอมเนี่ย6อัน เย็ดเค เดี๋ยวเราทำฟืนก่อน เหมือนซีกไม้จะหมดแล้วนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่เชื่อ ไม้เป็นกองกำลังจะหมดลง ตอนนี้ตรงไหนละลืมนะฮะ ย้อนกลับไปดูก่อน ลูกรอกโลหะ2อัน มาวัสดุเหล็กกล้า โอเค ตรงนี้จัดไป6อันนะครับ โอเค อันนี้อันที่1โอ้โห อันละ2นาที โอเค หลอมเสร็จอันหนึ่ง ผมลืมว่าเราต้องทำฟืนเพิ่มด้วย ครับ จัดการครับ ทำฟืนสักอีก10อัน โอเค เสร็จแล้ว กลับไปที่ในส่วนของวัสดุหลอมเหล็ก อันที่2 มันเหลืออีก4อัน ไปต่ออันที่3มาฮะ ต่อไปอันที่เท่าไหร่ละ จำไม่ได้ละ ทำไปเถอะ <coughs> ไปต่อครับ ไปต่อ โอเค ไปต่ออีกอันหนึ่ง น่าเป็นอันสุดท้ายแล้วปั๊ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว โอเค ไปกันต่อฮะ อะไรนะ กังหันน้ำ ชุดฟันเฟือง ชุดฟันเฟืองใช้2อัน 4428 ครบ ลูกรอก วัสดุเหล็กกล้า โอเค วัสดุเหล็กกล้า อันหนึ่ง มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่เครื่องนี้ใช่ไหม วัสดุเหล็กกล้า น่าอยู่เตาเผาอุณหภูมิสูงป่ะ อยู่นี่ เดี๋ยวเราครับนี้เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมา โอเค เหล็กกล้าอันที่2ไปกันต่อครับผม วัสดุเหล็กกล้าเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ลืมไปแล้วครับ มันคับนานเนาะ คับนานจนลืมครับ ลูกลอกเนาะ ได้ละ ผลิตอันนึง โอเค มากันต่อครับ กังหันเนาะ ชุดฟันเฟือง2อัน ทุกอย่างเราต้องมี2อัน จำไม่ได้ นี่บอกตัวเองนะ <laughs> ไป เอาละครับผม ต่อไปนะครับ มาที่เครื่องกังหันน้ำเนาะ ชุดฟันเฟือง แล้วก็น้ำมันหล่อลื่น คือจุดที่เราขาด น้ำมันหล่อลื่นต้องใช้เครื่องผสมนะฮะ เครื่องผสมก็จะอยู่ในส่วนของเครื่องนี้ ซึ่งอันนี้จะต้องใช้ถุงหนังด้วยนะฮะ ต่อไปที่เข็มเย็บผ้า เข็มเย็บผ้าก็อยู่ในเตาเผาอุณหภูมิต่ำ เราจะต้องทำที่ลับมีดกันก่อน เรามีดินเทากับฟืนแล้วนะฮะ ครับไปเลย1นาที โอเค ได้มาแล้วครับผมสำหรับหินลับมีดกดใช้เลยนะฮะ มันไว้ใส่เครื่องไหนวะ เครื่องนี้ใช่ไหม เอาละ เข็มเนาะ เข็มเย็บผ้านะครับผม ใช้เส้นเหล็ก โอเค เส้นเหล็กนะฮะ ครับครับ โอเค ทำเส้นเหล็กเสร็จแล้วนะฮะ เราเอาไปทำอะไรต่อนะ ทำในส่วนของเครื่องผสมใช่ไหม ใช้ถุงหนัง เข็มเย็บผ้า อ้าว เข็มเย็บผ้า ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เนี่ย อ๋อ ลืม <laughs> โอเค สร้างเข็มเย็บผ้า โอ้ย ไปต่อ โอเค เลื่อยไต้หวันเนาะ แล้วก็เครื่องผสม ถุงหนัง เข็มเย็บผ้า เอามาได้ในตัว เข็มเย็บผ้านะฮะ ใส่ไว้ที่โต๊ะทำงาน ครับ เราก็จะได้เข็มเย็บผ้ามาแล้ว ก็สามารถทำถุงหนังได้ ถุงหนังจะต้องใช้หนังสัตว์กับป่านเส้น มันจะได้อันหนึ่ง เพราะงั้นต้องทำป่านเส้นไว้รอก่อน นะฮะ โอเค นะครับผม ทำป่านเส้นก็ป่านเส้น เดี๋ยวป่านเส้นมาถักก่อน <laughs> โอ้ มานี่ ป่านเส้นเนาะ ใช้ถุงหนังกี่อันนะ ดูก่อนนะครับ ดูอีกทีนึง เครื่องผสมถุงหนัง 4 อันนะครับ ทดไว้ก่อนเลย ถุงหนัง 4 อัน 4 คูณ 3 4 3 12 อัน ทำป่านเส้น 12 อัน ผมขาดอีก 9 อันไป โอเค ผมนั่งถักป่านเส้นจนครบแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เรามาที่เครื่องผสมอีกรอบหนึ่ง ถุงหนัง โอ้ อีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย โอเค 3 4 12 เนาะ อีกอันหนึ่ง หรือต้องหาหนังสัตว์นะ โอเค นี่ผมขนาดคัดไปตั้งนานแล้วนะ โอ้ หญ้าฮอปกองหนึ่งจะหมดแล้วอะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ มาที่เครื่องผสมครับ เครื่องผสม เราต้องใช้ชุดหนัง โอเค ครบแล้วนะ ต่อไปเราจะไปหาหนังสัตว์นะครับผม หนังสัตว์ไปบอทกันเลยดีกว่าครับ หนังสัตว์ก็ เกาะเหนือเนาะ ตรงนี้นะฮะ แล้วเข้าไปที่เมืองคาแล้ง แล้วก็ เราจะซื้อเอานะครับผม เราไม่ฟาร์มนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฟาร์มเนี่ย เลเวลตัวนี้ไม่พอที่จะฟาร์มได้ง่ายๆนะ โอเค มันจะมีตัวที่ drop อยู่เป็นกระรอก แต่ว่ามัน drop ยากมาก ผมจะซื้อชุดหนังสัตว์เอาไว้เยอะๆเลยนะฮะ หลังจากที่ผมซื้อเสร็จแล้ว จะต้องเอาไปทำการรีไซเคิลนะฮะ โอเค นี่ฮะ เอาชุดหนังสัตว์ใส่ถังรีไซเคิล ยัดเข้าไปทีละอัน หนังสัตว์ อยู่นี่ อยู่นี่ ได้5อันละ 6อัน 7อัน 8อัน 9อัน 10อันนะฮะ เราจะทำถุงใช่ไหม เราจะไปที่ เครื่องผสม ถุงหนังนะฮะ 3 3 4 12 ยังไม่พอนะฮะ เอามานี่ มาไว้นี่จะได้ดูง่ายๆนะ โอเค ไปซื้อมาเพิ่มอีกครับ เอาเผื่อๆไว้ก่อน 5 อัน เอายัดใส่ถังรีไซเคิลเลยนะฮะ ไม่ได้ครับ 11 อันครับ 12 อันได้ครบละ ไอ้พวกนี้ยัดใส่ได้ไหม เป็นการทำลายเลยนะฮะ ไม่ได้นะครับผม เอา เดี๋ยวเราเอาพวกนี้มาหลอมกัน โอเค ได้หนังสัตว์มาเพิ่มอีกนะครับ มันเหลือ ของมันเหลือ <laughs> เอาของเหลือมาผสมรวมกันนะครับ โอเค ก็จะได้มา 14 อันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำถุงหนังเลย เครื่องผสม โอเค อันละ 12 นาที เสร็จไปแล้ว 1 อัน อันที่ 2 ต่อเลย โอเค ถุงที่ 2 เสร็จแล้ว ไปต่อถึงจะเหนื่อยก็ตาม เครื่องผสม ไป โอเค ถุงหนังอันที่ 4 เสร็จแล้ว อ่ะ เอ้ย 3 อีกเหรอ โอ้โห ไปกันต่อ โอเค อันที่ 4 เสร็จแล้วนะฮะ โอ้โห เครื่องผสม ไป เรามาถึงครึ่งทางแล้วยังเนี่ย โอเค ในที่สุดก็ทำเครื่องผสมสำเร็จแล้วนะครับ เอาละ เรามาดูครับผมจำไม่ได้ละ <laughs> มันใช้เวลาทำนานเกินไปครับ จนผมลืมแล้วครับ ชุดฟันเฟือง น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นใช้น้ำมันหนักกับฟืน น้ำมันหนักจะต้องใช้เครื่องกลั่นน้ำมันดิบ เครื่องกลั่นน้ำมันดิบ ทำมาจากอะไรวะเนี่ย ทำมาจากเลื่อยไต้หวันเปล่า เครื่องกลั่นน้ำมันดิบ น่าจะจากเครื่องกลึง เครื่องกลึงอยู่ที่ไหนเอ่ย เรายังไม่ได้ทำเหรอ เครื่องกลึง เครื่องกลึงตรงนี้นะฮะ อันนี้ใช่ไหมเครื่องกลึง เครื่องกลึงมีแท้งน้ำ เครื่องกลั่นน้ำมันดิบเดี๋ยวนะหาแป๊บนึง เอาละ ทำจากนี่ครับ เครื่องขัดโลหะ เครื่องขัดโลหะตรงนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม มา ไปกันต่อวัสดุเหล็กกล้า 5 อันเนาะ โอ้โห ถ่าน เหล็กหลอมกับถ่าน โอเค จัดไป เอาถ่านก่อน โอเค ถ่านอันที่1เสร็จแล้ว ทำถ่านอันที่2ต่อเลย โอเค ทำถ่านไม้เสร็จแล้ว พอทำนานๆเข้า มันลืม <laughs> วัสดุเหล็กกล้า 5 อัน 5 อันแสดงว่าจะต้องทำถ่านไม้ทั้งหมด 2 อันก็จะเบิ้ลเป็น 10 อันนะฮะ แล้วก็เหล็กหลอมก็ทำอีก 15 อัน จัดไป ทำฐานเพิ่มอีกนะฮะ เป็น 10 อัน 1 โอเค ผมทำฐานไปแล้ว 10 อันนะฮะ ก็พอดีว่ามันอันละ1นาทีเนาะ มันทำให้ลืมเลยนะฮะ เราจะใช้ในส่วนของ ทำเครื่องขัด ทำเครื่องขัด อยู่ที่ไหนวะ อ๋อ นี่ นะฮะ เครื่องขัดโลหะนะครับผม ใช้วัสดุเหล็กกล้า ต้องไปทำเหล็กหลอม 3 อัน 3 5 15 อัน เนาะ โอเค จัดไป นี่ เตาหลอมเหล็ก 15 อัน โอเค หลังจากที่เราหลอมเหล็กไปแล้วนะครับผมก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานถูกไหม เกือบชั่วโมงนะ ก็ทำให้ผมลืมแล้วว่าต้องทำอะไร <laughs> น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหนัก เครื่องกลึง ใช่ไหม โอเค มันเป็นนานอ่ะ เอ้ย เครื่องขัดโลหะใช่ไหม มันนานเกินไปฮะ ทำให้เราลืมผมนะ ต่อไปเราจะทำฟืนนะ โอเค ทำซีกไม้ด้วย โอ้ใช้ฟืนหมดเลยอะ โอเค นะฮะ ทำอะไรนะ <laughs> เริ่มเบลอร์แล้วอะ ยิ่งทำเยอะยิ่งเบลอ เครื่องขัดโลหะ นะครับ วัสดุเหล็กกล้า มา 5 อัน โอเค ทำไป 5 อัน อันที่1โอเค หลังจากที่เราคราฟไปแล้ว 5 อันนะฮะ เรามาทำกันต่อนะครับผมสำหรับ แท่นกลึง ไม่ใช่ดิ เครื่องขัดโลหะ ครบแล้วนะ 5 อัน ต่อไปทำซีกไม้รออันเนาะ นะฮะ โอเค ปึ๊บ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  มานี่ เครื่องขัดโลหะ ครบแล้วนะ เหลือแผงวงจรไฟฟ้าครับผม แผงวงจรไฟฟ้าต้องใช้เครื่องรีดถึงจะผลิตได้ เครื่องรีดมันอยู่ไหน หาแป๊บ โอเค เครื่องรีดจะต้องใช้ครีมก่อนนะฮะ โอเค มันอยู่ที่แท่นตีเหล็กนะฮะ เอาล่ะ นี่ครับครีมครับผม ใช้วัสดุเหล็กหลอมกับยางนะฮะ มาดูที่ยางครับ ยางต้องใช้ยางพาราสด 2 อันนะผม ยางพาราสด drop จากต้นไม้นะครับ ก็คือต้นไม้เลเวล 5 นะ ในส่วนของคลิปแรกที่ผมสอนไป โอเค เราต้องใช้ยางพาราสดเนาะ โอเค ไปครับ ผลิตยางก่อนเนาะ มาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ครีม ใช้ยางอันเดียว รอแป๊บ 2 นาที เดี๋ยวกลับมา
โอเค
มา ได้ยางละ เสร็จแล้วไปที่ครีม มา 4 นาที กดผลิตครีม โอเค เราได้ครีมแล้วนะครับผม กดใช้ครีมแม่งเลย แล้วยาครีมมาใส่ตรงนี้ เราเอาครีมมาทำอะไรนะ จำไม่ได้ สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเลื่อนๆดู เดี๋ยวก็จำได้เอง ปืนเหรอ ไม่น่าจะใช่ จำไม่ได้ ทำเยอะจนเบลอร์ โอเค มาเริ่มที่เลื่อยไต้หวันแล้วกันนะฮะ เครื่องขัดโลหะ ทำแผงวงจรไฟฟ้า เราต้องทำเครื่องรีด เครื่องรีด ต้องใช้ครีม ทำเครื่องรีด โอเค เราเจอเครื่องรีดนะครับผม อยู่โต๊ะทำงาน แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห เครื่องรีด พระเจ้าจอร์จ ใช้เหล็กเส้น2กับสายไฟฟ้า 5 อัน โอเค เหล็กเส้น 2 อัน โอเค ฟืนจะหมดละ โอเค ย้อนกลับไปที่เครื่องรีดใหม่ โอ้ พระเจ้าจอร์จ โอเค 1 อัน โอเค เหล็กเส้นเสร็จไปแล้วอันหนึ่ง โอ้ เครื่องรีด เหล็กเส้นอันที่2 ฟึบ มา เสร็จไปอีก1อัน เครื่องรีด ต่อไปเป็นสายไฟฟ้า สายไฟฟ้าใช้ทองแดงเส้น ทองแดงเส้นใช้สายทองแดง สายทองแดงนั้นเนี่ย จะต้องใช้แร่ทองแดง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ผมไปเอาแร่ทองแดงจากในคลังมาก่อนครับ นี่ฮะ แร่ทองแดง โอเค เรามาตั้งต้นกันใหม่ <laughs> โอ้โห ทำไมมันลึกจังวะ โอเค สายไฟฟ้า ใช้ทองแดงเส้น แล้วก็ใช้ทรายทองแดง โอเค แร่ทองแดงที่ผมได้จากโกเลมเนาะ โกเลมที่เราสอนตอนคลิปแรก โอเค ไป โอเคนะครับ 40 นาทีเกือบชั่วโมงนะครับผม ในที่สุดเราก็ได้ทรายทองแดงมาสักทีหนึ่ง เราจะทำอะไรนะลืม <laughs> โอ้ย ชีวิต เครื่องรีดใช่ไหม มาทำสายไฟฟ้า เหล็กเส้นที่ทำยัง อ๋อ เหล็กเส้นทำง่ายนะฮะ โอเค สายไฟฟ้า 5 อัน ทองแดง โอเค ใช้ทรายทองแดง โอเคครับ จัดไปครับผมนะฮะ 1 นาที 1 นาทีทั้งหมด 10 รอบ จัดไป ผลิตไป 10 รอบ โอเคครับ เราทำทองแดงเสร็จแล้วนะฮะ ทั้งหมด 10 เส้น ไม่ใช่ 5 เส้นเนาะ อะไรนะ เครื่องรีด เครื่องรีด สายไฟฟ้า โอเค ทำสายไฟฟ้าอีก 5 รอบ ไป ลุย โอเค ทำสายไฟฟ้าเสร็จแล้ว 5 อัน ไป ก็เครื่องรีดสายไฟเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นเหล็กเส้น 2 อัน โอ้ อันละ 2 นาที ไป 1 อัน โอเค ทำเสร็จแล้ว ในที่สุด 8 นาที ไป โอเค ครบ 8 นาทีแล้วนะครับ เราได้เครื่องรีดมาแล้วนะฮะ มาเอาเครื่องรีดใส่เข้าไป โป๊ะ หลังจากที่เราเอาเครื่องรีดใส่เข้าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำก็คือเครื่องขัดโลหะ เครื่องขัดโลหะ ทำจากแท่นกลึง เครื่องขัดโลหะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว อยู่ในเลื่อยไต้หวัน เครื่องขัดโลหะ ต้องใช้วงจรไฟฟ้า แผงวงจรไฟฟ้าใช้ทรานซิสเตอร์ตัวต้านกระแสไฟฟ้า คอนเดนเซอร์ แล้วก็ขดลวด โอเค ไปนอนก่อน แล้วค่อยมาทำแล้วกัน โอ้โห ชิบหายละ เยอะเลยเนี่ย